สวัสดีค่ะ สมหวังระฆังทองค่ะ สวัสดีค่ะ สมหวังระฆังทองค่ะพี่น้อง คอยปลูกบักพริกฟังสาพี่น้อง ปลูกพริกฟังสา ถือฝนกำลังงาม ถือฝนกำลังสวยๆเลย ปลูกพริก ปลูกพริกปลูก บักฮง มีกล้วยพร้อม มีกล้วยมีพริก พูดมา อ่ามีกล้วยมีพริก เออนิ่งๆนะ เออ ค่อยปลูก ได้ แต่แต่ยามแล้งพี่น้องแต่แต่ยามแล้งแต่ยามแล้งเนาะแต่ยามแล้งมีบักฮุ่งด้วย มีพริก
แม่ไปไว้ถ้าตำเนี่ย
ฮะ
บักฮุง
บ่
ไปไว้ถ้าตำกินสวยนะ
ไม่เนาะ ไม่เนาะ
อืม ตำกินสวย
ตำกินสวยบักฮุ่ง โอเคมี ผักอีตู มีบักสีดา มีบักสีดา มี อ่ามาเรื่อยๆปลูกบักสีดาฝรั่ง บักสีดาคือฝรั่งเนาะ เออ เด็ดเด็ดดอกมันออก เพราะมันเป็นหน่วย มาเรื่อยๆ เอาดอกมันออก อันนี้สีดา หงจวน หงจวนซื้อหงเป่าซื้อ นี่ก็หงจวนซื้อ อันนี้หงเป่าซื้อ กำลังสีงาม ขาดทุนนี่พี่น้อง นี่ก็หงหงเป่าซื้อ ช่วงนี้บ่งาม มันสิงามในช่วงพุ่น นี่ก็หงเป่าสือ อันนี้หงส่วนนี่ใบน้อยๆหงส่วนมันสิออกใบน้อยๆเออปลูกบักพริกไปนำ ปลูกบักพริกไปนำระหว่างต้นมันระหว่างต้นเอ่อบักสีดาบักฝรั่งข่อย กำลังงาม ถือฝุ่นเหรอ หงเป่าสือ กำลังงามพี่น้องเขาใส่ฝุ่นฉี่ปดเป็ด ฝุ่นฉี่เป็ด ฉี่เป็ดอยู่คอกอันหลานข่อยนะพี่น้อง ก็กวดมาใส่ นี่ เด็ดดอกมันออก เพื่อว่า ให้มันเจริญเติบโตก่อนเขาบ่ทันเอาหมากเอาผลมัน เนี่ย เอาดอกมันออกเขาบ่ทันต้องการ ผลมัน ให้มันงามให้มัน ใหญ่ซะก่อน หนึ่งปี ปีหนึ่งเขาจังเสียวหน่วยมันพี่น้อง เออ ให้มันได้ปีหนึ่งก่อน ก็ปลูกเดือน เดือนปลายเดือนพฤศจิกายน ปลูกปลายเดือนพฤศจิกายน ยังไม่เอาผล หนึ่งปีถึงจะเอาผล มันจังต้นสมบูรณ์มาสั่นเพราะว่า ข้อยก็เฮ็ดตาม อ่า เปิดเบิ้งเพิ่นเฮ็ดล่ะพี่น้องเปิดเบิ้งเพิ่นเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดตามเพิ่น เพราะว่า ข้อยบ่ทันเคยเฮ็ด ข้อยสิมา มาเรียนเรียนรู้ใหม่ๆนี่ล่ะ ก็ เบิ่งเพิ่นไปนำ คิดเอาเองนำ เบิ่งเพิ่นพร้อมคิดเอาเองพร้อม บักทั่วเป็นดอกยังว่าเป็นหน่วย นี่ก็บักเขือ บักเขือก็ปลูกไว้ระหว่าง ต้นบักสีดาข่อย เออก่อนเฮาสิได้ผลบัก บักสีดาข่อยก็สิได้ กินบักเขือนำ
หน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แท้
หน่วยใหญ่บ่ได้ฉีดยามันก็เริ่มมีแมง บ่ได้ฉีดยาดอกพี่น้อง อ่า บักสีดานี่มันบ่ได้ปลูกยากเลยบ่มีศัตรู มีก็แต่ แมงไม้ แมงไม้กินใบมันยอดมันจักหน่อยอยู่ดอกว่าแต่ว่า ก็บ่เป็นหยัง ปลูกง่ายรู้สึกว่าปลูกง่ายอยู่ เขาเจ้าว่าฉีดยาว่าซั่นข่อยบ่ฉีดแล้ว มันบ่ เป็นหยังข่อยก็บ่ฉีดแล้ว ว่าบ่ฉีดก็ฉีดอยู่ดอกน้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าน้ำ สั้นไล่ ข่อยเอามา อ่าฉีดบักเขือข่อยข่อยก็พ่นใส่น้ำอยู่ น้ำขี้เถ้า ข่อยปลูกแบบ แบบเชิงอินทรีย์ล่ะพี่น้อง เออ ก็ปุ๋ยเคมีแน่นิดหน่อย ปุ๋ยอินทรีย์น้ำ คือ ขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควาย ข่อยมีขี้เป็ดข่อยก็เอาขี้ขี้เป็ด ขี้เป็ดกับขี้งัวนี่แหละข่อยมี กับขี้ไก่ ขี้ไก่ก็บ่หลายดอกมีพอได้เคลียร์ ไก่เคลียร์เหงาข่อย ไก่มันเคลียร์มันก็บ่เลยบ่ จะเริ่มเติบโตไว้ค่ะว่า ไก่เคลียร์ของข่อย หงส่วนหงเป่าสือ อ่า ปลูกปลายเดือนพฤศจิกาเนาะท่านว่า มกรากุมภามีนาเมษาได้ห้าเดือนแล้วพี่น้อง เออ ฝรั่งข่อยนี่ได้ห้าเดือนฝรั่งห้าเดือนนี่ เออก็บ่ทันใหญ่เท่าที่ควรดอก เพราะว่า ข่อยเฮ็ดหลายอย่างข่อยบ่ได้เพี้ยนเอาแต่มันอย่างเดียว เออ หดน้ำแล้วพี่น้องข่อยหดเอา แล้งข่อยก็หดน้ำช่วงนี้บ่ได้หดฝนตก ฝนตกอาทิตย์นี้ บ่ได้หดฝนตกดีอยู่ น้ำฝนรู้สึกว่ามันสิงามดีกว่ากว่าน้ำเฮาหดเนาะ พูดน่ะไก่เคียโอ้ นายไก่หลาย นายไก่นายไก่ หญ้าคาก็สิลกเอาดอก ข้างแดนเพิ่นมันว่างนะพี่น้องก็เลยปลูก ปลูกข้างแดนเพราะว่าเราต้องได้ตัดแต่งกิ่งมันอยู่เรื่อยแม่นบ่ มันก็คือสิบ่มีปัญหาอยู่ข้างแดน เอาดอกมันออกก่อน ดอกก็ออกหลายหลาย ถ้าเราสิเอาหน่วยก็ย้านมันบ่สมบูรณ์ค่ะ ให้มัน ใหญ่ต้นใหญ่กว่านี้ก่อน จังสิเอา จังสิเอาหน่วยมันเนาะ ต้นใหญ่ๆกว่านี้ก่อน อันนี้ต้นซ้ำนี่ บ่ทันเอาดอก เดี๋ยวต้นมันสิบ่ใหญ่ ต้นโบหมากมันสิบ่สมบูรณ์ นี่บักฮุ้งพร้อม ก็ปอกปลูกบักฮุ้งแกมไปนำ ปลูกบัก พริกแกมไปพร้อม อืม สิล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปจั่งสิล่ะ บักฮุ้ง ฮุ้งบักพริกบักเขือ ก็ได้กินไปนำกัน ถ้าไก่บ่เคี่ยวของข่อยมันก็สิงามอยู่ ไก่เคี่ย ไก่นี่เป็นศัตรูตัวร้าย เออ ข่อยบ่เลี้ยงดอกพี่น้องอ้ายข่อยเลี้ยง เออ อ้ายข่อยเลี้ยงก็ผิดกันประจำล่ะข่อยน่ะผิดเลาเลาบ่ผิดข่อยดอก ข่อยน่ะด่าเลาจ่มให้เลา จ่มให้เลาว่าเลาเลี้ยงไก่ให้เลาขังเลาก็บ่ขัง แล้วก็มีแต่ปล่อย ปล่อยแล้วก็มันก็มาเคลียร์ของข่อย ข่อยก็สูน ข่อยก็ สูนคักมันเถอะไป โอ้ยดอกมัน รู้สึกว่าดอกดอกออกหลายนี่มันมันสมบูรณ์นอนว่าขี้เป็ดพี่น้องข่อยใส่ขี้เป็ดแล้วมันสมบูรณ์มัน มันเลยออกดอกบางอย่างคักเลยนี่ อืม ออกดอกอย่างคักเลยออกดอกออกยอดว่าซั่นเถอะ คันมันออกยอดแล้วมันออกดอกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แปลก สมบูรณ์ก็ ก็คือเป็นหน่วย เด็ดออกก่อน ถ้าเผลอนี่ก็เป็นหน่วยโลดเด้พี่น้องจับหน่วยโลด ถ้าเผลอมันก็จับหน่วย ห้างแค่หน่วยใหญ่ทอโปรตีน ทอโปรตีนนี่แหละห้างแค่ข่อยข่อยบ่เห็น เขาเอาไปเปียดออก เออสิได้ไล่ดอกมันก่อน โอเค มาอีก เป็นสุดพี่แล้ว นี่หาสิบต้น สีดาข่อยบอกฝรั่งข่อย ห้าสิบต้น ถ้ามันเป็นหน่วย ข้อยก็สิขายอยู่ดอกพี่น้องข้อยก็สิ ถ่ายให้พี่น้องอันเบิ่ง ถ่ายขายนำพี่น้องนี่แหละค่ะมันเป็นหน่วย นี่ต้นทุดต้นที่แรก ใกล้เคีย โอเคค่ะ ทำไว้